มีภาวะค่าไตเนี่ย อันนี้พี่เขาเพิ่งส่งข้อความเข้ามาเลยเนี่ยอันนี้รูปถ่ายที่ถ่ายหมู่เมื่อตอน
วันนี้มีหิมะตกด้วยนะครับ
นะเดือนไหนนะเดือน Sep นะเดือนกันยา
โชคดีนะครับ
19 Sep นะนี้ที่ถ่ายไปนะพี่เขามากับเอก
ขึ้น
เนี่ย
ฟูจิซัง
แล้วก็อยู่ดีเนี่ยเมื่อ นี่เมื่อวันที่26เนี่ย ไม่ใช่26 28นะดูตัวเลขผิดสวัสดีจ้าพี่กุ้งเองค่ะพี่จะมาขอบคุณเรื่องวิตามินจ้านะวิตามินที่ฝากที่ซื้อไปฝากคุณแม่แกเป็นเบาหวานลงไตระยะ4เฉียดล้างไต จากซื้ออะไรจากซื้อมาจากร้านที่น้องพาไปนะที่เป็นวิตามินนะแล้วก็เลิกให้แม่กินยาหมอแล้วก็กินวิตามินตัวนี้จากค่าไตลงมาเหลือ ระดับ4ลงมาเหลือระดับ2อันนี้คือตัวที่เข้าไปดูแลเรื่องไตโดยเฉพาะเลยซึ่งเป็นตัวที่หนูคิดว่าเดี๋ยวหนูจะต้องซื้อเนี่ยในรอบ
โอ้ตรงนี้สวย
สวยมากเลยอ่ะพี่ดูตรงนู้นดิ
2 รอบเนี้ย เนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันได้รับการการันตีมาจากพี่เขาเลยเนี่ยเขาถ่ายรูปให้ดูด้วยว่าตัวเนี้ยเป็นเนี่ยรูปดร.โนกุจินะคะเนี่ยตัวนี้เลย
ทางขึ้นอ่ะ
เนี่ยจากค่าไตระดับ4เหลือแค่ระดับ2แล้วค่ะเกือบที่จะต้องล้างไตแล้วตอนนี้ไม่ต้องล้างแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะฮะที่แนะนำนะไอ